คำแนะนำในการรับชมคลิปให้ได้อรรถรสนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ และเป็นการทำนายดวงแบบ general ไม่ใช่ดวงของใครคนเดียว ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่ถูกใจสามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @upk3871s ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ไปฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ต้องขอบอกว่าช่องนี้นะคะใช้หลักนะคะของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในการทำนายดวงนะคะแล้วก็ในการพูดถึงเรื่องดวงทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณจะต้องเช็คลัคนาก่อนนะคะตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนนะคะก่อนที่จะดูดวงช่องนี้นะคะเพราะว่าการคำนวณนะคะเวลานะคะจะไม่ได้เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะคะซึ่งลิงก์นะคะในการคำนวณลัคนาก็อยู่ในdescription box นะคะข้างล่างนะคะข้างใต้นี้นะคะสามารถกดเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเช็คได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะ 2021 นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมนะคะ เอาล่ะนะคะต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเดือนนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะซึ่งเป็นเรือนที่ 12 ของคุณนะและดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำเรือนที่ 10 แล้วก็ดาวประจำเรือนที่ 3 ของคุณด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกถึงความอึดอัดนะในเรื่องของงานนะคะแล้วก็มีความอึดอัดต่างๆนะคะในเรื่องของความรู้สึกของคุณเกิดขึ้นนะคะช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณมีปัญหาต่างๆอยู่ในใจแต่ไม่สามารถคุยกับใครได้หรือไม่สามารถปรึกษากับใครได้หรือไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้อย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงช่วงจังหวะเวลานี้หลายๆคนให้ระวังในเรื่องของการงานด้วยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของงานน่ะนะคะงานไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดไว้แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ หลายๆคนให้ระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะการติดต่อสื่อสารในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่หลายๆอย่างอาจจะดูไม่ค่อยเคลียร์นิดนึงนะคะมีโอกาสสูงมากนะคะที่จะมีคนตีความหมายของเราผิดนะคะเข้าใจเราผิดนะคะหรือว่า เป็นจังหวะที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าการสื่อสารเกิดการผิดพลาดนะคะในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำเรือนที่3ด้วยนะคะรวมไปถึงหลายๆคนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีโอกาสนะที่จะได้เดินทางปุบปับด้วยนะคะเป็นการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะอาจจะเกี่ยวเนื่องกับงานนะหรือว่า เป็นการเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจของคุณเองนะคะอาจจะเป็นเกิดขึ้นได้แบบกระทันหันน่ะไม่ได้วางแผนไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะเดินทางปุบปับนะคะหรือว่าไม่ได้ตั้งตัวนะคะ แบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะโอเคทีนี้นะคะต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะในวันที่10นะคะจะมี New Moon นะคะเป็น New Moon Solar Eclipse นะคะเกิดขึ้นในราศีเมถุนซึ่งเป็นเดือนที่11ของคุณส่งผลที่ค่อนข้างดีในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะสังคมเพื่อนฝูงนะคะ connection นะคะการไป meeting นะคะการไปพบปะคนหมู่มากการเข้าสังคมนะหรือแม้แต่การขยับขยายสังคมของคุณนะคะเป็นจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะแต่ว่านะคะต้องบอกว่า New Moon ในครั้งนี้เนี่ยนะคะมีดาว New Moon ในครั้งนี้เนี่ยนะคะมีดาวเนปจูนเนาะเข้ามามีอิทธิพลถึงด้วยซึ่งเป็นอิทธิพลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยให้ระวังด้วยนะคะในเรื่องของปัญหาการเข้าใจผิดนะคะ กับเพื่อนของคุณนะคะกับสังคมคนรอบข้างของคุณนะหลายๆคนอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์เข้าสู่เดือนสุดท้ายด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเป็นจังหวะที่คุณเหมือนแบบคิดมากจนกระทั่งทำให้ช่วงนี้แบบขาดสตินิดนึงนะคะอาจจะตีความหมายนะของคำพูดของหลายๆคนผิดนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณคนร่วมงานกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคนรอบข้างกับคุณอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้เวลาเขาพูดเขาเตือนอะไรเขาอาจจะหวังดีก็ได้แต่เป็นตัวเราเองนะคะที่อาจจะแบบตีความหมายผิดๆหรือเข้าใจผิดนะคะอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันรวมไปถึงหลายๆคนนะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ในเรื่องเพื่อนของคุณนะคะขอให้ระวังในเรื่องของ boundaries ด้วยนะคะพอดาวเนปจูนเข้ามา square เนี่ยขอให้ระวังในเรื่องของ boundaries ในเรื่องของเพื่อนด้วยนั่นหมายถึงว่า ขอบเขตนะคะที่คุณจะมีให้เพื่อนของคุณให้คนรอบข้างของคุณนะเพราะว่าไม่งั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนคนรอบข้างเอาเปรียบนะคะขอให้ ตั้งนะคะตั้งพยายาม set boundaries ของตัวเองให้ดีนะคะว่าคุณควรที่จะให้คนอื่นมากแค่ไหนนะควรจะยอมเพื่อนมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่งั้นคุณอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่ายอมทำร้ายจิตใจตัวเองเพื่อคนอื่นมากจนเกินไปนะในเดือนนี้นะคะต้องระวังด้วยในเรื่องเหล่านี้นะ ทีนี้นะคะดาวอังคารนะคะเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11นะคะหลังจากการเกิดนิวมูนครั้งนี้เนี่ยนะคะ1วันนะคะดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีของคุณเองต้องบอกว่า เมื่อดาวอังคารนะคะย้ายเข้าสู่ราศีของคุณซึ่งเป็นราศีของดาวอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องของอารมณ์นะโมหะโทสะและเรื่องของอีโก้ของคุณจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะโปรด ระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์นะการใช้คำพูดนะคะการแสดงออกต่างๆของคุณด้วยนะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะความอดทนต่ำนะคะรวมไปถึงว่าด้วยความที่ปกติราศีของคุณเป็นราศีที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครอยู่แล้วค่อนข้างที่จะมีอีโก้นั่นเองนะคะทำอะไรสปอตไลท์ต้องส่องแบบนี้นะคะยิ่งพอดาวอังคารเข้ามาแบบนี้นะยิ่งมันจะไปเพิ่มความแบบ เขาเรียกว่าความทะนงของตัวเองมากจนเกินไปนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ต้องระวังตัวเองให้ดีนะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ค่อยยอมรับนะคะหรือฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างมากเท่าไหร่อย่างที่บอกนะคะแล้วก็เป็นจังหวะเวลาที่ความอดทนต่ำอีกนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้ระวังนะคะใช้สติในการแสดงออกใช้คำพูดทุกอย่างให้ดีนะคะ ทีนี้ในวันที่ 14 นะคะ ดาวเสาร์นะคะที่เดินถอยหลังอยู่นะเขาจะเข้ามา square กับดาวยูเรนัสพอดีนะคะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวประจำเรือนที่ 6 ของคุณด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะเวลานี้อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยตรงนะปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะรวมไปถึงปัญหาในเรื่องของ partner หุ้นส่วนเพื่อนสนิทของคุณนะคะคู่ของคุณหรือแม้แต่ในเรื่องของเอกสารสัญญาช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ขอให้ระวังให้ดีมีโอกาสมีความผิดพลาดสูงมากๆรวมไปถึงหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้นะคะยูเรนัสนะคะยังคงสถิตอยู่ในเรือนที่ 10 ของคุณขอให้ระวังในเรื่องของปัญหาเอกสารสัญญาในเรื่องของงานผิดพลาดนะคะแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวหรือเกิดความเสียหายรุนแรงนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวกับงานหรือหลายๆคนมีโอกาสได้เปลี่ยนงานกระทันหันนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นไปได้หรืองานมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอันนี้ต้องพยายามเตรียมตัวยืดหยุ่นให้พร้อมนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นราศี fixed quality นะคะเป็นราศีกลางธาตุนะดังนั้นนะคุณจะมีความยึดติดมากกว่า ราศีอื่นๆดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการปรับตัวคุณจะไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของงานนะคะในเดือนนี้มีความวุ่นวายสูงมากนะคะมีเกณฑ์มีความวุ่นวายสูงมากยิ่งช่วงเดือนนี้เสาร์กับยูเรนัสเข้ามา square กัน exact พอดีองศาพอดีเป็นครั้งที่2ของปีน่ะดังนั้นเตรียมพร้อมให้ดีนะคะ1ในเรื่องของ routine ของคุณช่วงจังหวะเวลานี้ชีวิตประจำวันของคุณจะค่อนข้างยุ่งนะคะแล้วก็รวนด้วยนะคะทุกอย่างจะไม่เป็นไปตาม plan ที่คุณวางไว้นะคะรวมไปถึงการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันหลายๆอย่างงานอาจจะวุ่นวายนะคะไม่เป็นไปตาม plan หรือหลายๆคนมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนงานกระทันหันด้วยเหตุผลต่างๆนะคะอันนี้ต้องพยายามเตรียมพร้อมแล้วก็ยืดหยุ่นให้ดีนะคะต้อง flexible นะคะในเดือนนี้นะ โอเคทีนี้นะคะต้องบอกว่าดาวพุธนะคะจะเดินหน้าแล้วนะคะในวันที่ 22 แล้วก็ปลายเดือนนู่นแหละนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ก็ยังคงต้องระวังอยู่นะคะระวังเรื่องอะไรระวังในเรื่องของเงินนะเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของเงินนะคะเพราะว่าดาวพุธยังคงเดินถอยหลังนะคะจนถึงวันกว่าเกือบจะสิ้นเดือนอ่ะ22อ่ะนะคะดังนั้นการใช้เงินอาจจะมีปัญหานิดนึงหรือการเงินที่เรารออยู่อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้านะคะพยายามวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะรวมไปถึง ในเรื่องของเพื่อนช่วงจังหวะเวลานี้นะคะอาจจะมีเพื่อนเก่าๆหรือคนเก่าๆนะคะกลับเข้ามาอีกมีโอกาสได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าๆเพื่อนฝูงที่เคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสมีการติดต่อกลับมาจากพวกเขาหรือมีเรื่องบังเอิญที่เราต้องไปติดต่อกับคนเหล่านี้หรือไปเจอกับเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะหรือมีสิ่งเก่าๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเราแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้ดาวประจำตัวเนี่ยต้องบอกว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะสำคัญมากๆนะคะคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเข้าสู่เรือนสุดท้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎเป็นวันที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ต้องระวังอย่างยิ่งคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะมันเหมือนมันแบบ มันเครียดอ่ะมันหนักอกหนักใจแต่มันเป็นอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกันอะไรเงี้ยเครียดอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ดิ่งอยู่ดีๆก็นอยเองอะไรเงี้ยหรือเป็นจังหวะเวลาที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกเหมือนอยากหลีกหนีจากที่ที่อยู่ตรงนี้จุดที่อยู่ตรงนี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจังหวะที่คุณอยากจะเททุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากจะดีลกับอะไรเลยแบบนี้ก็ได้นะคะรวมไปถึงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อย่างที่บอกไปว่าคุณอาจจะค่อนข้างอยากจะเก็บตัวอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้สูงมากๆนะคะที่จะเป็นแบบนี้ดังนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีและยิ่งดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์แบบนี้นะคะเขามาเพิ่มความที่เหมือนกับว่า มันมีการ ราศีกรกฎนะคะเขาบังคับให้ดาวประจำตัวของเรา แสดงออกแบบกรกฎนะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้คนอึดอัดนิดนึงนะคะอย่างที่บอกว่าในจังหวะเดือนนี้ค่อนข้างอึดอัดหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพราะว่าด้วยที่ความที่ดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนสุดท้ายแล้วไปอยู่ในราศีกรกฎด้วยนะคะแล้วดาวอังคารก็เข้ามาทับด้วยมันเป็นการเหมือนแบบมันเป็น energy ที่ค่อนข้างขัดกันนะมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่า ให้ระวังในเรื่องของอันนี้ละกันให้มีสตินะบางทีเราทำอะไรไปโดยไม่คิดแล้วเรามานั่งเสียใจกับการกระทำของเราทีหลังแบบนี้นะคะเป็นไปได้สูงมากว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินนะคะการลงทุนเงินของคนอื่นอะไรเงี้ยการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของเงินนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังแล้วนะคะดังนั้น ในเรื่องของเงินในเรื่องของการลงทุนนะคะใครที่รอเงินลงทุนอยู่นะคะรอเงินตกเบิกรอเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆเนี่ยอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ต้องทำใจนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะช่วงปลายเดือนประมาณวันที่24นะคะจะมีฟูลมูนเกิดขึ้นในราศีมังกรด้วยนะคะซึ่งเป็นเดือนที่6ของคุณนะคะก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าให้ระวังในเรื่องของ co-worker นะคะผู้ร่วมงานของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้คุณนะคะหรือว่า ปัญหานะคะ ในเรื่องต่างๆความล่าช้าต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงอย่างที่บอกว่า ชีวิตประจำวันของคุณช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะมีความบิดเบี้ยวไปหน่อยนึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามแพลนที่เราวางไว้ที่เราคาดคิดไว้นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าเดือนนี้พยายามเตรียมตัวบอกแล้วว่าให้พยายามยืดหยุ่นให้ดีนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไปปลายเดือนที่ดาวพุธเขาเดินหน้าเนี่ยนะคะการเงินมันจะดีขึ้นนะคะทีนี้ดาวอังคารที่ย้ายเนี่ยนะคะเป็นดาวประจำเรือนที่4ของเราด้วยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ก็ในเรื่องของครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเช่นกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหน้าไพ่กันดีกว่า โอเคค่ะไพ่นะตรงกลางนะคะเป็น The Hangman เลยนะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้นะคะดาวหลายๆดวงเขาเดินถอยหลังนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะในเรื่องต่างๆที่คุณรู้สึกแบบได้ชัดเลยนะคะในเดือนนี้ดังนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงแต่อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเราเข้าสู่เรือนสุดท้ายนะคะดูนะคะมี The Moon กับ Hangman ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ความคิดหรือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะในเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่จักรวาลบอกว่าลองคิดลองมองนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในอีกแง่มุมนึง ดูซินะคะที่คุณไม่เคยมองมาก่อนนะคะหรือลองทำ บางสิ่งบางอย่างในรูปแบบที่มันแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีการลองทำสิ่งใหม่ๆอาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะหลายๆสิ่งในช่วงจังหวะเวลานี้ถ้ามันรู้สึกติดขัดอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องไปหนักอกหนักใจกับมันนะคะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดาวเดินถอยหลังด้วยนะคะแล้วดาวประจำตัวคุณก็เข้าสู่เรือนสุดท้ายด้วยดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้มันบางทีมันนั่งอยู่เฉยๆมันก็กังวลแบบบอกไม่ถูกอะค่ะนะคะนั่นแหละก็เป็นจังหวะที่อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้นะคะที่จะอยู่กับตัวเองนะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะใช้ความคิดนะคะในการไต่ตรองในการตัดสินใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องบอกเลยว่าเรื่องการเงินค่อนข้างปังมากเลยนะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวพุธจะเดินหน้าแล้วนะคะดาวพุธเป็นดาวในเดือนการเงินของคุณนะแต่ว่าก็ยังอยากให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ดีนะคะเพราะมันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีความล่าช้าในเรื่องของเงินมาได้นะคะจนกว่ามันจะพ้นวันที่21ไปนะคะในเรื่องของเงินนะคะแต่ว่าไปปลายเดือนการเงินจะดีขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสยังอยู่ในเดือนที่8ของคุณนะคะหลายๆคนนะอาจจะมีผลกำไรหรือมีโชคดีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาหลายๆคนได้เงินก้อนนะคะ เงินตกเบิกนะเงินมรดกนะการแบ่งสรรปันส่วนจากการทำงานของคุณกับ partner ของคุณนะคะหรือ เป็นการได้รับเงินแบบ โชคดีแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดแบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าดาวอังคารนะคะเข้ามาทับลัคนาคุณนะคะขอให้คุณระวังในเรื่องของอีโก้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความต้องการของคุณนะคะในสิ่งต่างๆที่มันมีมากจนเกินไปจนลืมนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้เดินหน้าไปรวดเร็ว มากเท่ากับที่คุณตั้งหวังไว้นะคะดังนั้นขอให้พยายามใจเย็นๆนะแล้วในเดือนนี้พยายามใช้สติและความคิดเยอะๆนะคะเพราะว่าคิงถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่คุณมีไฟค่อนข้างสูงนะคะอย่างที่บอกว่าดาวอังคารมาทับคุณอ่ะเขามาเพิ่มพลังให้คุณแบบเต็มที่อะค่ะนะให้คุณ มีพลังให้คุณมี passion เต็มที่อะค่ะแต่ว่าคุณจะต้องดูสถานการณ์รอบข้างให้ดีด้วยนะคะว่าสิ่งต่างๆนะคะมัน เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งต่างๆมันอาจจะไม่ได้เดินหน้าไปรวดเร็วอะนะคะเท่ากับที่คุณต้องการนะบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างเพราะไพ่ตรงกลางยังเป็น Hanged Man อยู่อะค่ะเห็นไหมคะว่าผู้ชายคนนี้เขาโดนมัดขาแล้วก็ห้อยหัวอยู่อะซึ่งจริงๆแล้วมือเขาอะนะไม่ได้โดนมัดอะบางทีเขาอาจจะแก้มัดเองก็ได้ค่ะแต่เขายังไม่แก้มัดอะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนเขายังอยากอยู่ ยังอยากใช้เวลาคิดยังอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองยังอยากอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้ค่ะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้อย่างที่บอกนะคะไม่ต้องรีบนะคะดาวหลายๆดวงเดินถอยหลังเนี่ยขอให้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เยอะมากที่สุดนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการไต่ตรองในการคิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มากที่สุดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยเด่นมากๆก็คือในเรื่องของการเงินนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของเงินในเดือนนี้นี่ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละนะคะทีนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้นะคะการจะทำอะไรเนี่ยบางทีในช่วงจังหวะเวลานี้ใช้อารมณ์นำทางนะคะ The Fool ขึ้นมานะคะอันนี้ก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าระวังด้วยอิทธิพลของดาวอังคารนะคะที่จะมาทำให้คุณตัดสินใจอะไรรวดเร็วจนเกินไปนะคะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลแบบนี้อันนี้ต้องระวังให้ดีโอเค นะคะเดี๋ยวเรามาดูความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในเรื่องของความรักนี่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะอย่างที่บอกเห็นไหมดาวพุธเขาเดินถอยหลังนะคะแล้วเขาอยู่ในเดือนที่11ด้วยนะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า หลายๆคนอาจจะมีสิ่งเก่าๆเข้ามากวนใจอยู่นะคะหรือหลายๆคนเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะแล้วกำลัง move on อยู่นะคะกำลังพยายามปรับความเข้าใจหรือเคลียร์ปัญหากันหรือพยายามที่จะพากันไปข้างหน้าอยู่นะคะหลายๆคู่อาจจะทุลักทุเลนิดนึงในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวเสาร์นะคะยังคงอยู่ในเดือนที่7ของคุณแล้วในเดือนนี้เขาจะไปสแควร์กับดาวยูเรนัสด้วยนะคะดังนั้นหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของความรักกระทันหันหรือหลายๆคนต้องแยกกับคนรักกระทันหันด้วยอาจจะสาเหตุต่างๆไม่ใช่เลิกกันแต่อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ต้องไปทำงานไกลกับแฟนนะคะต้องห่างกันนะคะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะหรือหลายๆคนอย่างที่บอกนะคะในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่ทำอะไรไปโดยที่เราไม่คิดเพราะดาวอังคารเข้ามากลุ่มลัคนาด้วยนะคะ แล้วอารมณ์นะคะด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะคะด้วยคำพูดไม่กี่คำอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เราขาดสะบั้นนะคะแล้วเราก็มานั่งคิดเสียใจกับการกระทำของเราทีหลังที่เป็นการกระทำที่เราไม่ไตร่ตรองนะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ขอให้พยายามแบบ คิดไตร่ตรองทุกอย่างให้ดีนะคะพยายามอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็หลายๆคนสำหรับคนที่เป็นคนโสดหลายๆคนในเดือนนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากมายนะคะเพราะว่าอยู่กับตัวเอง ค่อนข้างที่จะอยากอยู่กับตัวเองซะมากกว่านะในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเปิดความรักให้อีกใบหนึ่งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ โอเคเอาล่ะนะคะ A blessing for healing นะคะ of injury or illness นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมนะคะมันขึ้นมาพร้อมกับไพ่5ถ้วยเลยอะนะคะดังนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่า หลายๆคนอาจจะยังเจ็บกับความรักครั้งเก่าอยู่นะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาของการ healing นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาของการดูแลใจตัวเองนะเป็นช่วงจังหวะเวลาของการเดินไปข้างหน้านะคะยิ่งเดือนนี้นะคะอาจจะหลายๆคนที่มีปัญหาระหองระแหงกันอยู่แล้วนะคะแล้วไม่ปรับความเข้าใจกันในเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้มีปัญหาหรือต้องเลิกลากันกระทันหันนะคะหรืออย่างที่บอกว่าต้องห่างกันกระทันหันอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังให้ดีด้วยแต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้แสดงถึงแค่ในเรื่องของความเจ็บปวดทางใจเท่านั้นนะคะหลายๆคนในเดือนนี้อย่างที่บอกนะคะดาวเสาร์เป็นดาวในเดือนที่6ด้วยเข้ามาทำมุมถึงแบบนี้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุ ประมาณอายุเดี๋ยวก่อนนะ12นะคะ24นะคะ36และ48เนี่ยประมาณนี้นะคะให้คุณระวังเป็นอย่างยิ่งเลยในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะในเดือนนี้โดยเฉพาะคนที่มีองศาต้นๆนะคะ0 ถึง 10 องศาระวังให้ดีนะโอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ สุดท้ายนี้แม่หมอขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ